สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ใน channel กับมินนะคะ ใน mintwicha นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเล่าเกี่ยวกับไขมันในร่างกายของเราค่ะทุกคน ก็คือว่าเราเนี่ยได้ไปตรวจไขมันมาแล้วมันแบบสูงมาก เราก็เกิดอาการนอยว่าเฮ้ยทำไมไขมันถึงสูงได้ขนาดนี้ ต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนที่เราจะออกกำลังกาย เราก็ได้ไปตรวจเลือดแล้วค่ะทุกคน ปรากฏว่าตรวจไขมันเนาะพวกคอเลสเตอรอลพวก HDL LDL ไตรกลีเซอไรด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันปกติทุกตัวเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้ลง train ของเจ้าหนึ่งเนาะซึ่งเราอะทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ข้างล่างละกันเนาะคือเรา train เจ้านั้นนะคะ แล้วเราก็ออกกำลังกายคุมอาหารตามที่โค้ชเขาแนะนำมานะคะ เราออกกำลังกายอยู่ทั้งหมดประมาณ 4 เดือนค่ะ คุมอาหารคือ 4 เดือนเลย อาหารการกินนะคะ เราก็ได้ทำคลิปไว้อีกนะคะ ทุกคนตามไปดูได้นะคะ คือหลักๆเนาะก็กินข้าวประมาณ 300 กรัมนะคะ เนื้อสัตว์ประมาณ 300 กรัม ไข่ 2 ฟองนะคะ แล้วก็มีแบบพวกถั่วอัลมอนด์ประมาณสัก 30 กรัมนะคะ ประมาณเนี้ยเรากินแบบเนี้ยประมาณ 4 เดือนทุกคน แล้วก็ออกกำลังกายตามที่โค้ชเขาบอกเนาะจนเราอะมีรูปร่างที่แบบดีในความคิดของเรานะเราก็รู้สึกว่าหุ่นเรามันโอเคมากๆอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นอะเราก็ไปเจาะไขมันค่ะทุกคน ปรากฏว่า ไขมันขึ้นน่ะคือสูงแบบเดี๋ยวเราจะบอกแล้วกันเนาะว่าสูงเท่าไหร่นะก็ไขมันเรานะคะที่ไปเจาะแบบหลัง train ใช่ไหมคอเลสเตอรอลแบบ271ทุกคนปกติตัวเนี้ยเอาน้อยกว่า200นะคะแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์44อันเนี้ยโอเคอยู่แล้วก็มี HDL นะคะ75เนาะแล้วก็ LDL 159ทุกคนคือปกติเอาน้อยกว่า130เราแบบ น้อยมากจ้าคือแบบเฮ้ยออกกำลังกายคุมอาหารแล้วทำไมไขมันขึ้นซึ่งเพื่อนคนอื่นที่ไปตรวจอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารที่อยากกินอะไรเงี้ยแล้วไขมันปกติเราก็แบบโอ้โหโคตรน้อยอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยเราก็เลยไปลองถามเพื่อนๆเพื่อนๆก็ส่งบทความนี้มาให้ค่ะทุกคนเป็นบทความของคุณหมอโยโกะนะคะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมแล้วกันเนาะก็คือเขาอะหลักๆเลยเนี่ยเขาเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยจะดูแค่ไขมันคอเลสเตอรอลอย่างเดียวไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้นะคะไอตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กับการเกิดโรคหัวใจแล้วเราก็ยังไม่ควรไปแบ่งพวก HDL กับ LDL นะคะว่าเป็นแบบไขมันดีหรือไม่ดีเนาะเพราะว่าทั้งคู่อะมันก็เป็นไขมันเหมือนกันแต่ว่าตัวปัญหาจริงๆนะคะก็คือตัว LDL ค่ะทุกคนซึ่งมันจะมี pattern A กับ pattern B ซึ่ง pattern ที่เป็นปัญหาเนี่ยก็คือ pattern B นะเป็นแบบ pattern ที่ไม่ดี เป็นตัวที่จะไปเกาะพวกผนังหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็ทำให้เกิดโรคหัวใจขึ้นมานะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็มีการตรวจแลบเนาะว่า LDL ที่เราสูงเนี่ยมันจะเป็น pattern A หรือ pattern B เท่าไหร่อย่างนี้เนาะแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างสูง หรือว่าสถานที่ตรวจเนี่ยมันก็ไม่ได้มีทุกโรงพยาบาลที่จะตรวจได้นะคะ มันก็เลยมีแนวทางนี้ค่ะว่าให้เราเนี่ยเอาไตรกลีเซอไรด์นะคะหาร HDL เป็นไตรกลีเซอไรด์ HDL ratio นะเพื่อเป็นแนวทางที่บ่งบอกว่าไอตัวไขมัน LDL ที่เรามีเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็น pattern A หรือว่า pattern B มากกว่ากันนะคะ วิธีคำนวณนะคะก็คือเอาตัวไตรกลีเซอไรด์นะคะหารด้วย HDL อย่างของเราใช่ไหมไตรกลีเซอไรด์มี 44 เนาะแล้วก็ HDL 75 นะคะ ก็ 0.5 เนาะทุกคน พอได้ไอค่าตัวนี้มานะคะ ก็นำมาแปลผลค่ะ เขาบอกว่าถ้าค่าเนี้ยน้อยกว่า 2 เนาะก็คือ LDL ตัวเนี้ยมีแนวโน้มที่จะเป็น pattern A ซึ่งเป็น pattern ที่ดีนะคะ โอกาสที่เราจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยก็น้อยมากๆนะ ส่วนใครนะคะที่หารกันแล้วได้ค่า 2-4 นะคะอันเนี้ยก้ำกึ่งค่ะทุกคนไม่แน่ชัดว่าเอ๊ะจะเป็น pattern ไหนเนาะ อันนี้เขาก็ให้แปลผลง่ายๆว่าเริ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วนะคะ ให้เราแบบระวังเนาะอาหารการกินหรือว่าไปปรับพฤติกรรมใดๆนะคะ เพื่อลดตัว LDL ตัวนี้ลงนะคะ ส่วนใครนะคะที่หารแล้วเนี่ยมากกว่า 4 ก็คืออันเนี้ยแนวโน้มเนี่ยจะเป็น pattern B ซึ่งอันตรายมากๆทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ มากกว่าคนทั่วไปถึง 16 เท่านะคะทุกคน ซึ่งของเราใช่ไหมได้ 0.5 เนี่ยมันก็คือน้อยกว่า 2 ก็คือมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบpattern A มากกว่าอย่างเงี้ยแต่เรายังไงเราอะ ไม่แล้วใจ <laughs> ทุกคนเข้าใจคำว่าไม่แล้วใจไหมคะ ไม่แล้วใจก็คือแบบมันไม่สุดอะมันแบบเฮ้ยมันก็เป็นแบบ pattern B ได้หรือเปล่า อันนี้มันเป็นแค่แนวโน้มไง มันไม่ใช่ผลเลือดเราจริงๆ ทุกคน เรานะคะก็ไปขวนขวายหาว่าที่จังหวัดที่เราอยู่เนี่ยมันมีที่ไหนตรวจ pattern A กับ pattern B ของ LDL ได้บ้างนะคะ สรุปนะคะว่ามันมีที่ตรวจได้ค่ะทุกคน ที่นั่นนะคะก็คือเมงลายแลบเนาะอ่ะเราก็ลงลิงก์ไว้เหมือนกัน ว่าเราอะไปตรวจที่นี่มา ก็คือค่าตรวจก็ค่อนข้างราคาใช้ได้นะคะ ตัวละ 450 บาทค่ะ pattern A ก็ 450 บาท pattern B ก็ 450 บาท แต่ว่ามันจะไม่ได้ผลภายในวันนั้นนะ ตอนนั้นนะเขาบอกว่าประมาณสัก 2 อาทิตย์ แต่ประมาณสัก 3-4 วันอะเราก็ได้แล้วนะคะ การตรวจนะคะก็คือต้องงดข้าวงดน้ำ 12 ชั่วโมงแล้วก็ไปตรวจได้นะคะ ซึ่งปรากฏว่า ด้วยความไม่แล้วใจของเรานั้นนะคะ เราก็ได้ไปเจาะมาแล้วค่ะ แล้วก็เราก็ได้ผลมาแล้วนะคะ นั่นก็คือ pattern A ของเรานะคะมี 143 เนาะซึ่งค่าอ้างอิงของเขาเนี่ยก็คือต้องอยู่ในช่วง 108 ถึง 225 ก็คือเป็นค่าปกติค่ะทุกคน ส่วน pattern B นะคะมี 123 เนาะค่าอ้างอิงก็คือ 60 ถึง 141 ก็คืออยู่ในช่วงปกติ สรุปของเรานะคะก็คือมี pattern A มากกว่า pattern B จริงๆ ทุกคน เราเนี่ยก็คิดว่าการคำนวณไตรกลีเซอไรด์ส่วน HDL ratio เนี่ยก็สามารถดูแนวโน้มได้เนาะว่าไขมันที่เราสูงเนี่ยเป็นไขมันดีหรือไม่ดีนะคะ ก็อย่างไขมันที่เราสูงใช่ไหมคะ อย่างเราเนี่ยเราก็ไม่ได้กินยานะ ก็คือจริงๆก็ไปถามหมอเนาะเขาก็บอกว่าอย่างของเราเนี่ย LDL เอามากกว่า 190 ถึงกินยาอะไรเงี้ย เพราะว่าเราอ่ะไม่มีโรคประจำตัว ก็เลยไม่ได้กินยาเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าใครนะคะที่มีแบบพวกไตรกลีเซอไรด์สูงนะคะ เขาก็แนะนำให้งดพวกแป้งเนาะทุกคน พวกแป้งพวกน้ำตาลเนี้ยค่ะ ก็จะสามารถลดไขมันตัวนี้ได้นะคะ ส่วนการเพิ่ม HDL เนี่ยก็คือให้เราออกกำลังกายค่ะทุกคน ออกกำลังกายอย่างน้อยนะคะ 150 นาทีต่อสัปดาห์เนี่ย มันก็จะเป็นการเพิ่ม HDL ได้ แล้วก็ ratio ตัวนี้ของเรานะคะ ก็จะมีค่าน้อยกว่า 2 ได้นะคะ จริงๆ คลิปนี้ก็คือจะมาบอกความน้อยว่า เอ้ย ออกกำลังคุมอาหารขนาดนี้ไขมันยังขึ้น ก็แบบมีความน้อยมากๆนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบออกกำลังกายแล้วก็ไขมันขึ้นแบบเรานะ ไม่ต้องน้อยนะคะทุกคนเอามาหารกัน แล้วก็ถ้าได้น้อยกว่า2เนี่ยก็คือแบบเชิดไว้ว่าไขมันนั้นเนี่ยเป็นไขมันที่ดีนะคะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปปรึกษาหมอได้นะ เอาผลเนี่ยไปถามหมอได้ว่าเอ้ยควรกินยาหรือยัง หรือว่าให้ออกกำลังกายได้อยู่หรือว่ายังไงอะไรนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนละกันนะคะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ